ในบทนี้นะครับน้องๆคงจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะครับซื้อแผ่นมาก็ต้องรู้ใช่ไหมครับไม่ใช่หลับหูหลับตาซื้อมาว่าแผ่นอะไรนะครับอันนี้เป็นแผ่นที่พูดถึงเรื่องของแคลคูลัส เรามาดูกันนะครับว่าแคลคูลัสเนี่ยประกอบด้วยเรื่องอะไรบ้าง ในหนังสือของน้องเนี่ยในแบบเรียนม.ปลายเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น3บท3เรื่องด้วยกันใช่ไหมครับก็คือเรื่องของลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชันก็คือบทหนึ่งละ อนุพันธ์ของฟังก์ชันก็อีกบทหนึ่งแล้วก็ เรื่องของการอินทิเกรตก็อีกบทหนึ่งการอินทิเกรตเนี่ยภาษาไทยเขาแปลว่าปฏิยานุพันธ์นะครับอันเดียวกัน สำหรับพี่เนี่ย พี่กำหนดหลักสูตรเอง <laughs> ก็คือ พี่จะเพิ่มอีก2บทนะครับ2หัวข้อคือหัวข้อที่3กับหัวข้อที่5เดี๋ยวแนะนำบทแรกก่อนนะครับในเรื่องของลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชัน เรื่องของลิมิตเนี่ย มันจะเป็นพื้นความรู้ของความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ถ้าน้องๆไม่เข้าใจเรื่องลิมิตเนี่ยทำไม่เป็นคิดคำนวณอะไรไม่ได้เนี่ย ความต่อเนื่องน้องจะทำไม่ได้ทันทีมันเป็นผลต่อเนื่องกันนะครับ ลิมิตไม่ได้เนี่ยความต่อเนื่องมันจะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องต้องตั้งใจเรียนเรื่องลิมิตให้ดีนะครับแล้วความต่อเนื่องมันจะได้เอง ไม่ยากนะความต่อเนื่องง่ายๆเรื่องของอนุพันธ์ของฟังก์ชัน อันนี้ น้องก็ต้องทำความเข้าใจกับมันให้ดีๆนะครับในเรื่องนี้ น้องต้องมีความรู้ในเรื่องนี้น้องจะทำหัวข้อที่3ได้นั่นก็คือ การประยุกต์อนุพันธ์นะครับมันใช้พื้นความรู้ของอนุพันธ์ของฟังก์ชันเนี่ย เอามาคิดคำนวณในหัวข้อที่3ถ้าน้อง ทำอันนี้ไม่ได้นะครับคำนวณไม่เป็นอันนี้ก็อย่าหวังว่าจะทำได้นะครับ มาดูเรื่องของอินทิเกรตหรือปฏิยานุพันธ์นะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าน้อง ไม่เข้าใจ ทำไม่ได้เนี่ยอินทิเกรตไม่เป็นนะครับ น้องก็อย่าหวังว่าจะทำหัวข้อที่5ได้หัวข้อที่5นี้ก็คือ การประยุกต์การอินทิเกรตนั่นเองนะครับก็ใช้พื้นความรู้ของการอินทิเกรตเอามาคิดนะครับ ถ้าสมมุติว่า ไม่มีพื้นความรู้นะครับคำนวณไม่ได้ทำไม่เป็นเนี่ย หัวข้อนี้น้องก็อย่าหวังว่าจะทำได้นะครับจะเห็นว่ามันต่อเนื่องกันตลอดเลยนะครับลิมิต มันก็จะ เป็นพื้นความรู้ของเรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ไอหัวข้อที่2อนุพันธ์ของฟังก์ชันอันนี้ก็จะเป็นพื้นความรู้ของการประยุกต์อนุพันธ์ เรื่องของการอินทิเกรตมันก็จะเป็นพื้นความรู้ของการประยุกต์การอินทิเกรตนะครับ อันนี้ จริงๆแล้วม.ปลายเนี่ย ในหัวข้อที่3ของพี่เนี่ย มันจะอยู่ในบทที่2ของน้องนะครับ ในหัวข้อที่5ของพี่เนี่ยมันจะรวมอยู่ในหัวข้อที่4ของพี่หรือบทที่3ของน้องนั่นเองใช่ไหมครับ เดี๋ยวเรามาพูด เรื่องแรกเลยนะครับ บทแรกของเราก็คือลิมิตและความต่อเนื่องของฟังก์ชัน เวลาน้องดูเนี่ย ช่วยดูเป็น step ไปนะครับดูตามหัวข้อไปเรื่อยๆอย่าดูลัดหัวข้อนะครับ มันอาจจะทำให้น้องงงได้นะครับ